ผมแพ้ผมก็ไม่กลัวลื้อของกูเลยแต่พี่น้องกูจะต้องอยู่ต่อผมไม่ได้มาต่อสู้เพื่อตัวเอง ผมมาต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนของผม ในการต่อสู้ระหว่างท่านกับผมเราสู้กัน
ต้องเรียนคุณจอนนี่ครับเราไม่ได้สู้อะไรกันครับฟังที่คุณจอนนี่
ก็ผมถูกรังแกไงครับตอนนี้ผมถูกรังแกไงครับท่านต้องเข้าใจก่อนว่าผมถูกรังแกไงผมขอเป็นเหยื่อก็ได้หรือรีสอร์ทผมก็ได้นะ
อธิบายแล้วเนี่ยผมว่าเจต
ผิดผมก็ยอมรับผิดเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีในสังคมผิดสมจอนี่ต้องควรถูกลงโทษถูกรื้อด้วย
อันนี้ จอนนี่พูดคำนี้ดีเพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคำครหาคำหนึ่งพอเป็นจอนนี่เป็นอินฟูดังคนเห็นด้วยแต่ลองเรื่องนี้เนี่ย ลงแปลงเนี้ยนะไปอยู่ในมือของนักการเมืองดังไปอยู่กับสสดังอยู่กับใครที่มัน ถล่มโดนชาวบ้านถล่มเละนะ
แต่
เดือดอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับประเด็นร้อนของจอนนี่มือปราบอดีตดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หลังถูกร้องสร้างรีสอร์ทบุกรุกเข้าพื้นที่ไปในเขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะจอนนี่พร้อมทนายความเดินทางยื่นหลักฐานร้องทุกข์กล่าวโทษขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ขอให้ดำเนินคดีอธิบดีกรมพัฒนาสังคมตามกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบล่าสุดค่ะจอนนี่เปิดปากกลางรายการโหนกระแสประทะอธิบดีกรมก่อนหาทางลงเพื่อชาวบ้านสืบเนื่องจากกรณีของจอนนี่มือปราบค่ะถูกร้องสร้างรีสอร์ทบุกรุกพื้นที่ของรัฐโดยเจ้าตัวเองสวนกลับทันควันและช่วงเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะจอนนี่มือปราบหรือดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์ไปยื่นหลักฐานร้องทุกข์กล่าวโทษขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอให้ดำเนินคดีอธิบดีกรมพัฒนาสังคมตามกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทางจอนนี่บอกว่าวันนี้หอบเอาความหวังของชาวบ้านมาที่นี่เสียงของชาวบ้านส่งไปแค่ไหนก็ไปไม่ถึงผู้มีอำนาจขอใช้เสียงของจอนนี่เพราะชาวบ้านต่อสู้เรื่องเอกสารสิทธิ์มาหลายปีเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากหน่วยงานของรัฐหากมีอำนาจควรใช้มันสมองมาช่วยชาวบ้านผมถูกกระทำโดยเลือกปฏิบัติจากกฎหมายบางฉบับทำให้ผมเสื่อมเสียจึงเลือกฟ้องบทหนักมาตรา 157 ผมโดนกระทำหลังวิจารณ์นายกสิ่งที่ถูกกระทำเชื่อว่าเป็นเรื่องของการเมืองเขาเข้าใจว่าจอนนี่จะลงเล่นการเมืองยืนยันว่าจอนนี่ไม่มีความคิดลงเล่นการเมืองแต่ถ้าการเมืองใช้วิธีสกปรกมาเล่นงานไม่แน่แล้วเจอกัน จอนนี่มือปราบยังย้ำอีกค่ะว่าคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำข้าราชการที่ดีต้องเห็นใจเห็นความรู้สึกเห็นปัญหาของประชาชนเกษียณแล้วต้องมาเดินตอกตอกขึ้นศาลรีสอร์ทกูมึงรื้อได้เลยแต่ต้องรื้อให้หมดหากรื้อต้องรื้อเกือบครึ่งอำเภอปัญหาคือจะหาที่อยู่ให้ชาวบ้านอย่างไรหาทางออกให้กับชาวบ้านหาเอกสารสิทธิ์ให้เขายินดีให้ทุบทิ้งรีสอร์ท20 ล้านขอเอามาแลกกับเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านรีสอร์ทนี้ผมกู้ธนาคารมาลงทุน20 ล้านไปตรวจสอบได้เลยนี่คือแบบอย่างของการสู้ชีวิตทำไมไม่ไปตรวจสอบนักการเมืองที่ร่ำรวยโดยไม่มีอาชีพผมไม่ได้ซื้อมาจากใบนค1หรือใบนค3แต่ซื้อใบจับจองจากชาวบ้านที่ครอบครองที่ดินมาก่อนปี 2511 กว่าจะมาถึงจุดนี้ผ่านการครอบครองมาไม่รู้กี่มือก่อนทำธุรกิจรีสอร์ทมีการเข้าทำประชาคมหมู่บ้านแต่ถูกกล่าวหาบุกรุกเขาบอกคนดีไม่มีที่ยืนกูจะยืนให้ดู
ผมจะยอมเสียรีสอร์ทผมไปเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งเอกสารสิทธิ์โฉนดเพื่อพี่น้องเรา ผมแพ้ผมก็ไม่กลัวรื้อของกูเลย แต่พี่น้องกูจะต้องอยู่ต่อ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้มาต่อสู้เพื่อตัวเอง ผมมาต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนของผม ทั้งจังหวัดทั้งแผ่นดิน นี่คือผม มาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อตัวเองผมสละแล้วรีสอร์ทกู กูไม่ซีเรียส แต่สิ่งที่กูซีเรียสกูมาเจอกับนักข้าราชการระดับสูงที่แม่ง ไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่คิดจะหาทางออกให้กับชาวบ้าน มาเล่นแง่ตัวบทกฎหมายที่พวกคุณเขียนขึ้น เขียนด้วยมือมันสู้เขียนด้วยหัวใจไม่ได้หรอกกูจะบอกมึงให้ผมยินดีก็ถึงลาออกมาสู้แล้วไง แต่ก่อนนะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งสั่งขังกูทีละ7 วันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจอนนี่น้องเฮ้ยจอนนี่มึงอย่าตอบโต้พอกูไม่ตอบโต้กูก็เป็นผู้ร้ายในบางเรื่อง วันนี้กูพร้อมตอบโต้มาตีเดี่ยวกูยังได้เลย กูไม่สน
ซึ่งล่าสุดค่ะจอนนี่มือปราบพร้อมทนายเกิดผลเปิดใจกลางรายการโหนกระแสที่ดำเนินรายการโดยพี่หนุ่มกรรชัยประทะเดือดกลางรายการอธิบดีกรมหาทางลงปมรีสอร์ทของตนเองและชาวบ้านหลังถูกกล่าวหาลุกล้ำพื้นที่ของรัฐค่ะ โดยทางพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้เริ่มรายการทักทายพูดคุยแล้วก็ถามทางจอนนี่แบบตรงไปตรงมาค่ะว่าวันนี้ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วจอนนี่บอกว่าลาออกแล้วครับลาออกสดๆร้อนๆเลยจริงๆตั้งแต่ผมรับราชการมาผมทำหน้าที่เพื่อชาวบ้านช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจับโจรเหล่าร้ายมาเยอะแยะมากมายแต่ด้วยระบบไม่เอื้อต่อการทำหน้าที่ในเมื่อทำหน้าที่ไม่ได้ผมก็ตัดสินใจออกมา8 ปีแล้วครับยื่นหลายครั้งแต่ผู้บังคับบัญชายังเลือกไว้ใช้งานด้วยประสบการณ์ความรู้ ความสามารถ แต่มาวันหนึ่งถึงเวลาของผม ในเวลาที่ผมรับราชการอยู่ ผมถูกกลั่นแกล้ง ถูกร้องเรียน ถูกตรวจสอบทุกเรื่องทุกวัน ตื่นเช้ามาต้องเขียนรายงานชี้แจง โดนกักขังเป็นเวลา 10 ปี มันอึดอัดมาก ใจหนึ่งก็อยากอยู่ช่วยชาวบ้าน อีกใจก็ทนกระทำ ผมโดนมาเยอะมากแล้วนะ อย่างเคสนี้ผมต่อสู้มาตั้งแต่ปี 65 แล้ว แต่ตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้ ยังรับราชการมีระเบียบวินัย จะตอบโต้ก็ตอบโต้ไม่ได้ พอไม่ตอบโต้ก็กลายเป็นผู้ร้ายในบางเรื่อง พอไม่ตอบโต้ก็โดนเหยียบโดนกระทำแบบนี้ทางพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ถามว่าได้ที่ดินแปลงนี้มายังไง จอนนี่เล่าว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ที่หมู่ 6 บ้านห้วยไห่ ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นลำโดมน้อย ซึ่งหมู่บ้านประกอบธุรกิจการล่องแพ มีแพอยู่ประมาณ 100 ถึง 200 ลำ มีโอกาสไปเที่ยวนะครับ เขามีธุรกิจ มีสถานประกอบการ มีรีสอร์ทตั้งขึ้น มีพูลวิลล่ามาก่อนผม ผมได้มา 2-3 ไร่ครับ ที่ดินนี้เบื้องต้นผม research ข้อมูลก่อนด้วยหมู่บ้านห้วยไห่เป็นหมู่บ้านที่ประกอบธุรกิจการล่องแพและเป็นที่นักท่องเที่ยวชาวอุบลจะรู้ เวลาไปล่องแพต้องไปคืนที่บ้านห้วยไห่หลังจากนั้นก็จะมีชาวบ้านซึ่งเขาประกอบธุรกิจรีสอร์ทอยู่แถวๆนั้น เวลาผมไปเที่ยว ผมก็เข้าไปดูไปพูดคุยกับเขา ปรากฏว่าก็มีคนมาถามขาย ซึ่งเขาเป็นบ้านน้ำเป็นสวนแล้วก็เป็นฟาร์ม จากนั้นก่อนที่จะซื้อ ผมได้ถามคนในหมู่บ้านทั้งหมดว่าสามารถซื้อได้ไหม มีเอกสารสิทธิ์อะไร ผมตรวจสอบไม่พบว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์นค1นค3ถ้าจะอ้างตามที่กำลังกล่าวในเรื่องของข้อกฎหมายตามพรบมาตรา 11 ปี 2511 สมัยนั้นกรมประชาสงเคราะห์ในการที่ชาวบ้านจะได้ครอบครองต้องถูกคัดเลือกมาเป็นสมาชิกของนิคมสร้างตนเอง ต้องคัดเลือกนะ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะ ทางพี่หนุ่มกรรชัยถามอีกค่ะว่าคุณซื้อมามีหลักฐานอะไรบ้าง ทางจอนนี่ก็บอกว่านี่ไงใบซื้อขาย โดยมีชื่อกำนันเป็นผู้เซ็น เมื่อก่อนเป็นบ้านเป็นฟาร์มพร้อมสิ่งปลูกสร้างมาก่อน แล้วก็มีกำนัน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองเรียบร้อย มีใบซื้อขาย แล้วก็มีใบภาษีจ่ายภาษีถูกต้องทางพี่หนุ่มกรรชัยถามอีกค่ะว่าคนในละแวกนั้นเขาไปขออนุญาตกันไหมจอนนี่ตอบว่าก็อย่างที่บอกว่ากฎหมายพรบร่างเฉพาะหน่วยงานนี้ เขาเขียนว่าต้องขออนุญาตจากอธิบดีกรมและเป็นการคัดเลือกสมาชิก พี่หารู้ไหมว่ากระบวนการนี้ในหน่วยงานนี้มีเบื้องลึกมากไปกว่านั้น ทางทนายเกิดผลเสริมอีกค่ะว่าก็อย่างที่คุณจอนนี่พูดแหละว่ามีทั้งชาวบ้านที่อยู่มาก่อน และสร้างรีสอร์ทประกอบกิจการมาก่อนทำไมไม่โดน เรื่องซื้อขายที่เหมือนกัน ถ้าห้ามซื้อขายต้องเป็นนค1นค3ชาวบ้านไม่มีเอกสารการครอบครอง ชาวบ้านครอบครองมาก่อนกฎหมายประกาศด้วย เขาขายต่อๆกันมา แล้วทำไมคนอื่นไม่โดน มันเลือกปฏิบัติหรือว่าอย่างไร มันมีประเด็นให้สงสัยได้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปกับคนอื่นทำทำไมไม่เหมือนกัน เบื้องต้นได้พูดคุยกันและดูข้อกฎหมายประกอบบ้าง หลังจากนี้คงต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง ทางจอนนี่ก็บอกอีกว่าถ้าภาษาอดีตโบราณเขาเรียกกฎหมายหมู่บ้าน เขามีการลงรายชื่อ ยกมือ เขาเห็นกันทุกคนที่จะให้จอนนี่มือปราบมาทำรีสอร์ทเขาอยากให้บ้านเขาเจริญ ผมผิดตรงไหน จะมารังแกผมไม่สงสารผมหรอผมแค่ตัวเล็กๆคุณมีอำนาจรัฐอยู่ในมือทำไมไม่หาทางออกกฎหมายหมู่บ้านอนุญาตให้ผมมาสร้างรีสอร์ทเพราะไม่มีกฎหมายตัวไหนมาควบคุมหมู่บ้านเขาถ้าเขามีนค1นค3ผมไม่ไปซื้อผมก็รู้กฎหมายทางพี่หนุ่มกรรชัยถามอีกค่ะว่าอันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่คุณลาออกด้วยไหมทางจอนนี่บอกว่าไม่เกี่ยวกับการลาออกมันเกี่ยวกับการเมืองที่ผมไปวิจารณ์อดีตนายกแต่ผมนำเรียนไปทางคุณแพทองธารนะผมยังปรารถนาดีในความเป็นส่วนตัวของคุณอุ๊งอิ๊งและครอบครัวที่คุณยังสร้างคุณูปการในอดีตให้ประเทศชาติมากมายผมวิจารณ์ไปครั้งนั้นเพียงครั้งเดียวในฐานะตำแหน่งนายกของคุณที่ผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งผู้บังคับบัญชาของผมขาดจริยธรรมหลังจากวันนั้นที่คุณถูกปลดผมก็ไม่เคยซ้ำเติมเลยนะในจิตใจยังคงปรารถนาดีอยากให้คุณพักผ่อนกับลูกและครอบครัวด้วยซ้ำโดยวิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำที่ผมพูดมาตลอดคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำถามว่าเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องแน่นอนการข่าวผมสืบมาแล้วแต่ผมยังปรารถนาดีต่อทุกพรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊ง ทางพี่หนุ่มกรรชัยถามอีกค่ะว่าคุณซื้อมาปี 64 มีโดนไล่ก่อนหน้านี้ไหมทางจอนนี่เล่าว่ามีปี 65 ก็ต่อสู้กันจนนิ่งไปหาทางออกให้ชาวบ้านไม่ได้ไม่ใช่หนังสือไล่แค่เพียงมาตรวจสอบเขาอ้างว่ามีผู้มาร้องเรียน จากนั้นค่ะทางรายการได้ต่อสายหานายกันตพงษ์รังสีสว่างค่ะอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพื่อเข้ามาชี้แจงโดยอธิบดีกรมเผยว่าส่วนตัวไม่เคยรู้จักและก็ไม่เคยคุยกับทางจอนนี่มือปราบเลยคือเรื่องการบุกรุกที่ดินของรัฐไม่ได้เกิดเฉพาะของคุณจอนนี่รายเดียวในที่ดินนิคมสร้างตนเองทั้ง33จังหวัดเขาก็มีกรณีแบบนี้เกือบทุกนิคมก็ใช้มาตรการการพูดจาไกล่เกลี่ยสอบข้อเท็จจริงว่าเหตุใดพี่น้องประชาชนถึงเข้ามาบุกรุกอยู่ในที่ดินของรัฐถ้าเราดำเนินคดีเด็ดขาดทีเดียวบางครั้งเป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินฉะนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบถ้าเข้ามาทำมาหากินในที่ดินของรัฐโดยไม่ถูกต้องถ้าอ้างว่ามาอยู่ก่อนการประกาศจัดตั้งนิคมสร้างตนเองก็ต้องหาเอกสารทางราชการมาพิสูจน์ทางกรมก็ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์เช่นกันเช่นภาพถ่ายทางอากาศมีคนที่เขากล่าวอ้างมาอยู่ก่อนสร้างนิคมจริงหรือไม่ก็จะเห็นภาพถ่ายจากทางอากาศซึ่งนิคมลำโดมน้อยมติคณะรัฐมนตรีให้แต่งตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม ปี 2506 มาออกพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสร้างตนเองเมื่อปี 2518 เราก็ไปค้นดูภาพถ่ายกลางอากาศว่าตรงที่อ้างสิทธิ์กันเนี่ยมีบ้านเรือนราษฎรอยู่ตามที่กล่าวอ้างหรือไม่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าที่ตรงนั้น 1 ที่นิคมสร้างตนเอง 2 การเข้ามาอยู่ก่อนจัดตั้งหรือภายหลังการจัดตั้งการจัดตั้งนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยนี้ก็เพื่อแก้ปัญหาราษฎรถูกกระทบจากการสร้างเขื่อนสิรินธรปี 2529 ก็มีการตัดโอนที่ดินเหลืออยู่ประมาณ 58,000 กว่าไร่ ใน 58,000 กว่าไร่เนี่ยตามมติการจัดที่ดินแห่งชาติแล้วเนี่ยต้องกันพื้นที่ไว้อย่างน้อย 20% ให้เป็นพื้นที่ป่า ก็มีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ 16,700 กว่าไร่ รวมพื้นที่ที่มีกรณีด้วย กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเราไม่ได้บังคับใช้กฎหมายกันอย่างเคร่งครัด จะเห็นว่ารายของคุณจอนนี่ใช้เวลาหลายปี มีการโต้แย้งสิทธิ์ อย่างที่คุณจอนนี่พูดว่ามีหนังสือตั้งแต่ 5 เมษายนปี 65 แจ้งว่าคุณจอนนี่อยู่ในพื้นที่บุกรุกนะ เป็นพื้นที่ป่าไม้ 20% ยังไม่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการจัดที่ดินด้วย ฉะนั้นการดูแลเรื่องพื้นที่ป่านอกจากเป็นที่นิคมสร้างตนเองแล้ว คณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเขาก็มีส่วนในการดูแลพื้นที่ป่าด้วย รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าราษฎรอ้างแบบนี้ต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจน แล้วไม่ได้ยืดเยื้อทำกับคุณจอนนี่แค่รายเดียวนะ ในนิคมอื่นหรือพื้นที่อื่นเราก็ต้องพิสูจน์แบบนี้แหละ ถ้าอ้างสิทธิ์ว่าอยู่ก่อนต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าอยู่ก่อนโดยหลักฐานใด ทางพี่หนุ่มกรรชัยถามอีกค่ะว่า ตรงจุดนี้ถ้าคนเข้าไปทำมาหากินได้ต้องทำยังไงก่อน ทางอธิบดีบอกว่า พอเราพิสูจน์แล้วว่าเป็นที่ดินนิคมสร้างตนเอง คนที่จะมาเป็นสมาชิกนิคมสร้างตนเองได้ จะต้องมีคุณสมบัติตามกฎหมายกำหนดคือมาตรา 22 มีอยู่ 7 อนุมาตรา เมื่อสมัครเป็นสมาชิก คนวินิจฉัยชี้ขาดให้เป็นสมาชิกคือคณะกรรมการระดับจังหวัด ที่อาจจะมีบางจังหวัดมีผู้ว่า มีรองผู้ว่า หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานตามมาตรา 20 เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดอนุญาตให้ใครเข้ามาเป็นสมาชิกนิคมสร้างตนเองหรือไม่ ถ้าได้คุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมายกำหนด อนุญาตให้เข้ามาทำกินในนิคม นิคมเองจะจัดแปลงที่ดินให้กับสมาชิกรายนั้น เข้ามาทำกินตามกำลังของครอบครัว ครอบครัวละไม่เกิน 50 ไร่ เมื่อเป็นสมาชิกแล้ว มาตรา 27 ยังกำหนดเงื่อนไขการปฏิบัติของสมาชิกเอาไว้อีกหลายเรื่อง ว่าสมาชิกต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เพื่ออยู่ในนิคมสร้างตนเอง และต้องทำกินในที่ดินนั้นตามกำลังของครอบครัวให้เต็มพื้นที่ด้วย คำว่าทำกินคือทำอะไรบ้าง ทางอธิบดีตอบว่าคือทำเกษตรครับ ถามว่ารีสอร์ททำได้ไหมในกฎหมายคือให้ทำเกษตรรวมทั้งปศุสัตว์ รีสอร์ทไม่ใช่เกษตร รีสอร์ทไม่ได้ครับ แล้วเมื่อเป็นที่ดินสมาชิก จะโอนถ่ายขายโอนเปลี่ยนมือไม่ได้ ถือว่าทำผิดเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด เมื่อทำกินไประยะหนึ่งนิคมจะออกหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์เรียกว่าค1เมื่อทำประโยชน์ครบตามที่เงื่อนไขกฎหมายกำหนดไม่น้อยกว่า 5 ปี ตามมาตรา 11 ก็จะได้นค3สมาชิกสามารถนำนค3ไปออกโฉนดที่ดิน หรือทำหนังสือรับรองการทำประโยชน์ได้ทันทีเลย แล้วหนังสือนี้จะมีประทับตาแดงตัวแดงไว้ว่าห้ามมีให้จำหน่ายจ่ายโอนภายใน 5 ปี เว้นแต่เป็นมรดกตกทอดทายาท การที่เจ้าของที่ดินที่เคยอยู่ที่นี่นำที่ดิน3ไร่ขายให้กับจอนนี่ก็ไม่ได้หรอทางอธิบดีตอบว่าจากข้อเท็จจริงไม่ได้มีสมาชิกอยู่ในที่ดินตรงนั้นเลยครับ ทางจอนนี่บอกอีกค่ะว่าไม่มีหมู่บ้านนี้ไม่มีไงครับถึงบอกว่าผมผิดตรงไหนเอกสารสิทธิ์ชาวบ้านเขาไม่มีตามที่ท่านพูดขอบคุณท่านที่ให้เกียรติให้ความรู้ผมและชาวบ้านทั้งประเทศในการต่อสู้ระหว่างท่านกับผมเราสู้กันแต่เบื้องต้นผมขอชื่นชมทางอธิบดีก็สวนกลับค่ะว่าต้องเรียนคุณจอนนี่เราไม่ได้สู้กันนะครับทางจอนนี่ก็สวนกลับอีกค่ะว่าตอนนี้ผมถูกรังแกไงทางอธิบดีก็พยายามอธิบายและก็บอกว่าผมฟังจากที่คุณจอนนี่อธิบายมาบางส่วนก็เข้าใจว่าคุณจอนนี่อาจจะไม่เข้าใจกระบวนงานของนิคมสร้างตนเองแล้วมีราษฎรมากมายที่ไม่เข้าใจกระบวนงานนิคมสร้างตนเองแต่จริงๆตรงนี้ผมมองไม่เป็นปัญหาเลยนะเพราะในพื้นที่เราใช้มาตรการทางสังคมสงเคราะห์มาดูแลกันถ้าราษฎรยากจนจริงๆไม่มีที่ทำกินจริงๆยังเป็นสมาชิกไม่ได้เรายังให้เช่าทำกินได้ถ้าทำเกษตรเราคิดค่าเช่าไม่เกินปีละ200 บาทนี่เราก็หาทางออกทางแก้กันกับราษฎรที่สุจริตและไม่มีที่ดินจริงๆอันนี้บทความไม่เข้าใจตรงกันนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ใช่คู่กรณีราชการไม่ใช่หน้าที่ต้องไปสร้างปฏิปักษ์หรือให้ราษฎรเป็นศัตรูไม่ใช่นะครับทางจอนนี่เองก็บอกว่าขออนุญาตท่านอธิบดีกรมขอพูดแทนชาวบ้านที่มากมายทั้งประเทศกรณีเคสของผมมันอีกหนึ่งที่หลุดหายไปจากระเบียบและกฎหมายของเมืองไทยในหน่วยงานที่คุณอ้างว่าเป็นกรมพัฒนาและนิคมสร้างตนเองของคุณทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีเอกสารนค1และนค3เขาอยู่กันมานานผมชื่นชมในระเบียบที่ท่านดูแลพื้นแผ่นดินไทยที่ท่านกล่าวมาเบื้องต้นแต่จุดของผมคือช่องโหว่ของกฎหมายที่ปรากฏขึ้นแล้วไงชาวบ้านเขาไม่ได้เอกสารนค1และนค3เพื่อไปยื่นขอออกโฉนดกันเลยพอผมมาซื้อต่อในใบดอกหญ้าทบ5เอาระเบียบตัวนี้ทั้งขยกมาทับผมโอเคผมผิดในระเบียบที่คุณยกมาทับผมพร้อมรับผิดผมไม่ได้ต่อสู้เรื่องพวกนี้ประเด็นนี้เลยแต่ผมอยากยืนยันความบริสุทธิ์ใจที่จะเข้าไปครอบครองตั้งแต่เริ่มต้นซึ่งชาวบ้านเขาอยู่กันมาก่อนโอเคหากท่านคิดว่านค1นค3จะมาปี 2506 หรือ 2511 ทำไมชาวบ้านเขาไม่มีกันล่ะครับทางอธิบดีตอบว่าถ้าพิสูจน์ตรงนั้นแล้วตรงนั้นสงวนไว้เป็นที่ป่าถ้าราษฎรคนใดที่ไม่ใช่สมาชิกเข้าไปทำกินอย่างไรก็ไม่สามารถออกนค1หรือนค3ให้ได้ทางแก้กันอยู่คือเราต้องสำรวจทั้งหมดและขอตกลงกับทางสำนักงานคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติขึ้นมาเพื่อพิจารณาว่าตรงนี้ถ้าไม่มีสภาพพื้นป่าแล้วขอยกเว้นไม่เป็นพื้นที่ป่านิคมสร้างตนเองจะได้จัดสรรเพื่อให้สมาชิกหรือคนเหล่านี้เข้ามาเป็นสมาชิกในนิคมจากที่ดินแปลงที่หมดสภาพพื้นที่ป่าก็เป็นทางออกทางหนึ่งเขาแก้มาตั้งแต่ปี 2543 แล้ว ไม่ใช่แค่รายของคุณจอนนี่หรือรายลำโดมน้อยอย่างเดียว เป็นเกือบทุกนิคมที่มีปัญหาแบบนี้ แล้วเราพยายามแก้ปัญหาด้วยการที่จะเป็นส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชน ที่เป็นราษฎรสุจริตเข้าไปทำกินยากจนจริงๆ แล้วพื้นที่ป่าหมดสภาพความเป็นพื้นที่ป่าก็ต้องยกเว้นพื้นที่ป่านี้ให้เป็นแปลงจัดสรรแล้วรับบุคคลเหล่านั้นมาเป็นสมาชิก แต่เข้ามาเป็นสมาชิกหรือไม่ต้องไปดูคุณสมบัติมาตรา 22 อีก ถึงแม้ประชาชนทำกินมานานเท่าไหร่ถ้าไม่มีคุณสมบัติเป็นสมาชิกก็เป็นสมาชิกนิคมไม่ได้ ออกนค1นค3ให้ก็ไม่ได้ ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องต้องมาทะเลาะเบาะแว้งปฏิบัติในทางคดีพิพาทเลย เราเข้าใจประชาชนสุจริตเข้ามาไม่มีที่ทำกิน เราต้องพิจารณาเป็นรายกรณีไป และต้องใช้เวลาทางจอนนี่เองก็บอกว่าท่านอธิบดีพูดในเรื่องของตัวบทกฎหมายผมเข้าใจดี ผมก็เป็นนักกฎหมายคนหนึ่งท่านพูดในหลักนิติศาสตร์แต่ไม่ทราบว่าท่านเดินทางมาเที่ยวหมู่บ้านผมหรือยังโลกมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนคนหาแหล่งที่อยู่ตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ชาวบ้านอยู่มานานแต่ไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้น ท่านกำลังชี้แจงให้ผมนำการพิสูจน์เข้าสู่ตัวบทกฎหมายโดยระเบียบของท่าน ถามว่าวันที่ผมครอบครองวันแรกลำเนาสิทธิชาวบ้านที่เขาอยู่เป็นทอดๆมา มันไม่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางราชการของท่านใดๆทั้งสิ้น โอเค หากผมผิดผมยินดีให้ท่านลงโทษทุกอย่าง แต่ท่านจงมองนะ ผมไม่ได้เลือกใช้แค่หลักนิติศาสตร์ ผมใช้หลักรัฐศาสตร์การอยู่ร่วมกันในสังคม ผมมองไปถึงหลักเศรษฐศาสตร์ การดำรงชีวิตของคนในชุมชน เขาต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ผมกล้าเอาเงินเป็นล้านไปลงทุนเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ ท่านไม่มองตรงจุดนี้เลยเหรอครับ หากผมเป็นคนบุกรุก ผมต้องเดินนำหน้าชาวบ้านสิ แต่นี่ชาวบ้านเขาตั้งรกรากกันมาก่อน ซึ่งผมไม่สามารถหาเอกสารสิทธิ์ที่เกี่ยวเนื่อง เกี่ยวข้องกันกับระบบแบบแผนของกรมและหน่วยของท่านได้ ผมยินดีให้ตรวจสอบเป็นอย่างยิ่ง หากท่านเลือกปฏิบัติผมก็ยินดีต่อสู้กับท่าน แต่ผมขอพูดกับท่านเป็นประโยคสุดท้าย หากทางที่ดี ผมขอเป็นเหยื่อก็ได้หรือรีสอร์ทผมก็ได้นะ หาทางออกให้ชาวบ้านของผมทั้งประเทศได้ไหม เพื่อให้เขาได้มีเอกสารสิทธิ์ให้เขาได้โฉนดกัน ให้เขาได้มีโอกาสต่อลมหายใจครอบครัว ชาวบ้านอยู่ข้างรั้วติดกับผม ให้เขามีเอกสารสิทธิ์ได้ไหม แม้ท่านจะไล่ผมไปรื้อของผม ผมก็ยินดี ขอเพียงพี่น้องประชาชน เขามีเอกสารสิทธิ์และโฉนดเพื่อต่อลมหายใจของครอบครัวเขาครับ ทางพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าตอนนี้มุมที่ของรัฐ ถ้าเป็นที่หลวงก็ห้ามรุกอยู่แล้ว ทางจอนนี่บอกว่าถ้าเป็นที่หลวงมันบุกรุกไม่ได้ แต่ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นที่ตั้งแต่ซื้อกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเซ็นแล้วบอกว่าที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ของใครทั้งสิ้นทนายเกิดผลก็เสริมว่าที่หลวงเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่โฉนดโฉนดเป็นของราษฎรทุกอย่างเป็นของหลวงหมด แต่มีข้อยกเว้นตามกฎหมาย ราษฎรที่เข้ามาอยู่ก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ หรือก่อนพรบนี้ใช้บังคับปี 2511 กับปี 2497 ตรงนั้นเป็นข้อยกเว้นเพียงแต่ว่าเขาให้พิสูจน์ถามว่าตอนนี้ทางกรมดำเนินการยังไงให้ราษฎรพิสูจน์อะไรบ้างเขาบอกคุณจอนนี่บุกรุกแสดงว่าคุณจอนนี่ต้องแผ้วถางเข้ามาแต่คุณจอนนี่ซื้อต่อและคนที่เขามาอยู่ก่อนท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าทางอธิบดีตอบว่าอย่างที่ท่านทนายว่าที่ดินของรัฐถ้าไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าไปทำประโยชน์มันก็ไม่สามารถอยู่ได้ฉะนั้นคนที่ต้องดูแลที่ดินของรัฐก็ต้องถือปฏิบัติตามกฎหมายถ้ากรมละเลยมาตั้งแต่ปี 65 แต่เอกสารหนังสือที่เขาส่งมาให้ดูนิคมสร้างตนเองก็ไม่ได้ละเลยดำเนินการมาโดยตลอดแต่รอพิสูจน์ถ้าผมละเลยก็ถูกดำเนินการถ้าผมไม่ละเลยก็ถูกประชาชนดำเนินคดีซึ่งก็หลายนิคมก็ดำเนินการแบบนี้เป็นเรื่องปกติผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ 1 ความไม่เข้าใจ 2 ความเป็นจริงต้องพิสูจน์อีกทีผมก็พร้อมให้พิสูจน์ตลอดว่าถ้าทางคุณจอนนี่พิสูจน์ได้ว่าอยู่ตรงพื้นที่มาโดยตลอดผมยังไม่เคยลงไปพื้นที่รีสอร์ทคุณจอนนี่อันนี้ผมยอมรับแต่ผมลงไปแก้ปัญหาให้คุณวิทยาแล้วในพื้นที่คุณจอนนี่ไปสืบถามทางคุณวิทยาได้เลยว่าในพื้นที่ที่ผมลงไปแก้ปัญหาให้เขาเองหาทางออกในทางที่สามารถอยู่กันได้โดยไม่ต้องมีข้อพิพาทผมถึงบอกไงครับว่าตรงนั้นพิสูจน์แล้วว่าพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแล้วหมดความจำเป็นต้องสงวนเป็นพื้นที่ป่าผมขออนุญาตขอยกเว้นพื้นที่ป่าและกลับมาจัดที่ดินให้พี่น้องราษฎรที่สุจริตไม่มีที่ทำกินได้จริงหรือออกให้เช่าก็เป็นอีกทางออกที่แก้ปัญหานี้ได้โดยเราไม่ต้องมาพิพาทอะไรกันเลยมาเป็นปฏิปักษ์อะไรกันเลยทางจอนนี่ก็บอกว่าหากผมมีโอกาสและท่านมีโอกาสหารือกันได้มาจับมือช่วยเหลือชาวบ้านให้ผมออกก็ยังได้นะครับผมอยากให้หาทางออกให้ชาวบ้านให้เขาได้มีที่ทำกินที่ถูกต้องมีเอกสารสิทธิ์หรือให้เช่ากับนิคมก็ได้ไปลงชื่อเป็นนค1นค3ก็ได้ผมไม่ได้ออกมาปกป้องตัวเองเพียงแต่ผมอยากให้ท่านอธิบดีผู้มีอำนาจลงมาจับมือกับผมช่วยกันหารือสำรวจข้อมูลที่แท้จริงร่วมกันในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนชาวบ้านผมยินดีเป็นกระบอกเสียงให้หน่วยงานของท่านสิ่งไหนที่ชาวบ้านไม่รู้กฎหมายข้อเท็จจริงตรงนี้เราก็มาหารือมาช่วยกันหาทางออกร่วมกันทางอธิบดีตอบว่าอันนี้เป็นทางออกที่ดีครับผมขอบคุณคุณจอนนี่ด้วยนะครับเราจะได้พิสูจน์ว่าพื้นที่นี้หมดสภาพพื้นที่ป่ามีพี่น้องที่ลำบากไม่มีที่ทำกินสุจริตก็สมควรจัดสรรพื้นที่นิคมเพิ่มเติมผมว่าเป็นทางออกที่ดีผมว่าเราไม่น่าเสียเวลาเป็นคดีพิพาทอะไรกันเลยทางจอนนี่ก็บอกว่าถ้าได้คุยกับท่านแบบนี้ผมก็จะไปถอนฟ้องปปช.ไม่ไปยื่นร้องสสสวแล้วถ้าผมได้คุยกับท่านแล้วท่านมีจิตที่เมตตากับชาวบ้านทางอธิบดีตอบว่าผมบอกจากใจผมขอขอบคุณคุณจอนนี่ไม่ใช่แค่คุณจอนนี่หรอกยังมีพี่น้องราษฎรที่เป็นเหมือนคุณจอนนี่อีกเยอะเลยครับที่อยู่ในนิคมและขาดความเข้าใจที่ตรงกันผมขอบคุณเลยผมได้ใช้โอกาสนี้ช่องทางนี้ผู้ติดตามของคุณจอนนี่เยอะมากจะได้เข้าใจด้วยเรามาคุยและหาทางออกร่วมกันอันนี้ผมเห็นด้วยเราแก้ปัญหาร่วมกันดีกว่าทางจอนนี่บอกว่าทงที่ผมมาวันนี้ผมมาเพื่อรักษากฎหมายผิดก็ยอมรับผิดไม่ให้เป็นแบบอย่างไม่ดีในสังคมหากจอนนี่ผิดเป็นคนดังของประเทศเป็นอินฟูดังของประเทศแล้วผิดจอนนี่สมควรโดนลงโทษสมควรรื้อด้วย ทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ถึงกับบอกว่าพูดคำนี้ดีสุดท้ายจะมีคำครหาคำหนึ่งเขาจะครหาว่าพอเป็นอินฟูดังคนเห็นด้วยแต่เราเรื่องนี้ไปอยู่ในมือของนักการเมืองดังสสดังโดนถล่มเละแล้วทางจอนนี่ก็ตอบว่าแต่อย่างที่บอกไงพี่หน่วยงานรัฐที่มีอำนาจควรหาทางออกให้ประชาชนร่วมกันนี่คือทางออกที่ดีของสังคมไทยไม่ใช่ต้องมาต่อสู้รบราฆ่าฟันกันด้วยการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกันผมบอกแล้วไงผมเดินทางขึ้นเครื่องบินมาหอบความหวังหลายคนที่เขารออยากได้เอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องอยากมีใบโฉนดเพื่อไปกู้ธนาคารพี่หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าเราต้องไม่ทำให้เรื่องเป็นบรรทัดฐานต่อไปผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดทางจอนนี่ตอบว่าอะไรที่สามารถหารือให้ชาวบ้านอยู่เป็นปกติสุขได้ควรหาทางออกให้ชาวบ้านนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังและตั้งใจอย่างยิ่งคือความเป็นปกติสุขของชาวบ้านไม่ใช่ว่ามาทำลายผมเพื่อเขย่าขวัญชาวบ้านมันทำให้ชาวบ้านเขาตกอกตกใจทางพี่หนุ่มกรรชัยถามแบบตรงไปตรงมาอีกว่าขอถามนอกเรื่องถ้าวันนี้ไปคุยกันแล้วเขาไล่ดูแล้วว่าไม่ได้จริงๆต้องรื้อล่ะทางจอนนี่ก็ตอบว่าไม่เป็นไรรื้อก็ต้องรื้อผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่ขอให้ตรงไปตรงมาผมเป็นนักเลงพอผมต่อสู้กับความถูกต้องผมผิดประเด็นไหนก็ว่ามาสามารถฎีกาต่อได้ไหมหรือว่ายังไงนอกจากนี้ค่ะทางจอนนี่ก็ยังทิ้งท้ายในรายการอีกค่ะว่าผมว่าทางที่ดีหารือหาทางออกให้ชาวบ้านดีกว่าครับถ้าตอบโต้กันไปมาตอบโต้นานมากแต่ละคนไม่มีเอกสารสิทธิ์นานมากไม่มีนค1นค3นานมากทางที่ดีหน่วยงานของรัฐรัฐมนตรีควรลงมาช่วยชาวบ้านในประเด็นดังกล่าวนี้บางครั้งการเข้าถึงหน่วยงานรัฐมันเป็นเรื่องยากสำหรับประชาชนตาดำๆเอกสารบางอย่างวุ่นวายขนาดท่านอธิบดีนำเรียนข้อกฎหมายไปเมื่อกี้ขนาดผมเป็นนักกฎหมายฟังยังใช้เวลาฟังเป็นเวลานานถึงจะเข้าใจถ้าเป็นชาวบ้านล่ะเอกสารกว่าจะโน่นนี่นั่นชาวบ้านขุดมันทำไร่ทำสวนทำนาไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายแต่ทางที่ดีทางอธิบดีให้ผมเป็นตัวแทนชาวบ้านมีอะไรที่ผมจะชี้แจงต่อชาวบ้าน1 2 3 4 5มาบอกผมผมเท่ากับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มาให้เกิดเรื่องตรงนี้ถ้าชาวบ้านรู้เขาก็ต้องบอกว่าซื้อขายไม่ได้จอนนี้อย่าซื้อนะแต่กำนันรับรองนะพี่ฝากถึงท่านอธิบดีในฐานะผมเป็นตัวแทนชาวบ้านผมเชื่อว่าท่านสามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านในจังหวัดอุบลและพี่น้องผมทั่วประเทศบางครั้งโลกมันเปลี่ยนกฎหมายระเบียบร่างเฉพาะในหน่วยงานของท่านชาวบ้านอาจจะเข้าไม่ถึงผมอาสาเป็นตัวแทนอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจได้เพื่อเป็นบรรทัดฐานต่อไปไม่ให้ชาวบ้านทำผิดบางคนเข้าอยู่มีหม้อไฟมีบ้านเลขที่ได้ยังไงอย่างผมยังจ่ายภาษีให้อบต.ถูกต้องถ้าจะไล่กัน ผิดก็ผิดกันเป็นยวงๆอบต.ก็รับเงินภาษีจากผมไปทางออกที่ดีด้วยความเคารพเรามาหาทางออกร่วมกันผมพร้อมรับคำแนะนำจากท่านเพื่อเป็นแบบอย่างของสังคมไทย อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นเรื่องราวปมเดือดนี้จะได้บทสรุปอย่างไรท้ายที่สุดแล้วจอนนี่จะต้องรื้อรีสอร์ทที่ลงทุนไปกว่า 20 ล้านหรือไม่หรือจะมีทางออกอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ